إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حياكم الله جميعا أيها الإخوة الفضلاء وطبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. وأسأل الله الكريم جل وعلا الذي جمعنا في هذا البيت الطيب المبارك أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك ومولاه. Hadirin ผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรักทุกท่าน วันเวลาใดที่จะมีความประเสริฐนะครับหรือจะไม่มีความประเสริฐ ถามว่าใครเป็นผู้ที่ให้วันเวลาดังกล่าวมีความประเสริฐ คำตอบก็คืออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อินนะอิดดะตัชชูฮูรอินดัลลอฮ์อิษนาอัชรชะฮร จำนวนเดือนจำนวนเวลาณที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็คือ12เดือนเป็นเดือนของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เดือนไหนเวลาไหนก็ตามแต่ที่มัน มีความประเสริฐ นะครับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทำให้มันมีความประเสริฐ มันก็จะต้องมีหลักฐานที่ปรากฏว่าวันเวลาดังกล่าวมีความประเสริฐ แต่ถ้าหากว่าวันเวลาใดก็ตามแต่ ไม่มีปรากฏซึ่งความประเสริฐแน่นอนว่าอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ก็ไม่ได้ทำให้วันเวลาดังกล่าวมีความประเสริฐเช่นเดียวกัน เรากำลังอยู่ในเดือนชะอ์บาน นะครับเป็นเดือนหนึ่งที่ มีความประเสริฐที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทำให้เดือนชะอ์บานนี้เนี่ยนะครับมีความประเสริฐวันนี้เราวันที่14นะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยเราจะเข้าไปสู่ค่ำคืนที่15ซึ่งเป็นค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน เดือนชะอ์บานเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มีความประเสริฐ หนึ่งในความประเสริฐก็คือ ดัง Hadith ที่รายงานโดยอัลอิมามุนนะซาอี อุซามะห์บินซัยด์ ได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยารอซูลุลลอฮ์ ฉันเนี่ยได้เห็นท่านถือศีลอด ในเดือนนี้เนี่ยเป็นอย่างมากเป็นจำนวนมาก ในอีกรายงานหนึ่งซึ่งรายงานโดยอัลอิมามมุสลิมในหนังสือซอฮีฮ์ของท่านจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮาท่านหญิงอาอิชะฮ์บอกว่าไม่มีเดือนไหน ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดมากเป็นพิเศษรองจากเดือนรอมฎอนยกเว้นเดือนชะอ์บาน มันมีความประเสริฐอะไรมันมีคุณสมบัติอะไรในเดือนชะอ์บานนี้ จนกระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ถือศีลอดเป็นจำนวนมาก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบให้กับอุซามะห์บินซัยด์ นะครับ ذلك شهر تغفل فيه الناس بين رجب ورمضان เป็นเดือนที่ผู้คนเนี่ยต่างละเลยหลงลืมในการที่จะให้ความสำคัญโดยเฉพาะการภักดีหรืออิบาดัตต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala วะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอูฟีฮิลอามาลุอิลาร็อบบิลอาลามีนและเป็นเดือนที่ บรรดาการงานของเราทั้งหมดจะถูกหยิบยกขึ้นไปยังชั้นฟ้าไปยังอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala วะอานะอุฮิบบุอัยยุรฟะอามัลีวะอานะซออิมดังนั้นฉันจึงรักฉันจึงชอบ และฉันจึงอยากจะปรารถนาให้การงานของฉันเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นไปยังอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala ในสภาพที่ฉันนั้นถือศีลอด ดังนั้นนี่คือความประเสริฐที่ชัดเจนว่าเดือนชะอ์บานเป็นเดือนที่อัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala จะหยิบยกการงานของเราเป็นการหยิบยกการงานขึ้นไปบนชั้นฟ้านี่ประจำปี ถ้าหากว่าเราไปลองดูใน Hadith ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย การหยิบยกการงานของเราขึ้นไปยังชั้นฟ้านี่จะมีทั้งรายวัน สองเวลาในแต่ละวันก็คือหลังอัสรีก่อนที่จะเข้าเวลามักริบเป็นเวลากลางคืนและก็หลังละหมาดซุบฮีก่อนที่กลางวันจะมาถึงดัง Hadith ที่รายงานโดยอัลอิมามุลบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม ในขณะที่การหยิบยกการงานของเราอามัลันของเรานี่ในรายสัปดาห์ก็เกิดขึ้นสองช่วงเวลาด้วยกัน เวลาแรกก็คือวัน จันทร์และวันที่สองก็คือวันพฤหัส ใน Hadith ที่รายงานโดยอิหม่ามมุสลิมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตุอรดุลอามาลการงานของเรานี่จะถูกยกขึ้นไปบนชั้นฟ้าไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ ฟีกุลลิจุมอะตินมารตัยในทุกสัปดาห์นี่สองครั้งด้วยกันวันแรกก็คือวันจันทร์วันที่สองก็คือวันพฤหัส ด้วยเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เราถือศีลอดสุนัต ในวันจันทร์เนื่องด้วยเป็นวันและวันพฤหัสเนื่องด้วยทั้งสองวันเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะยกการงานของเราขึ้นไปยังชั้นฟ้านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแท้จริงแล้วเลยวันพฤหัสเป็นวันที่ฉันเกิด วันจันทร์เป็นวันที่ฉันเกิดและวันจันทร์นี้แหละเป็นวันที่ฉันรักที่จะถือศีลอด เพราะฉันรักที่จะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกการงานของฉันขึ้นไปยังชั้นฟ้านี่ในสภาพที่ฉันถือศีลอด ในขณะที่การหยิบยกการงานของเราขึ้นไปยังชั้นฟ้าเป็นรายปีเกิดขึ้นในเดือนชะอ์บาน พี่น้องฮะดีรีนผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่าน ดังนั้นนั่นคือความประเสริฐทั้งเดือน ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาศัยความประเสริฐนี้นี่ด้วยกับการเติมเต็มอิบาดะห์ให้มากที่สุด โดยเฉพาะการถือศีลอดสุนัต นะครับมี Hadith รายงานบทหนึ่งบอกว่าในสายรายงานของอิหม่ามอัตติรมิซีนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะซูมุชะอ์บานคุลละฮูนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดเดือนชะอ์บานนี่ทั้งหมดเลย นะครับในขณะที่ท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่า ส่วนใหญ่ นะครับไม่ใช่ทั้งหมดในขณะที่เดือนทั้งเดือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดก็คือในเดือนรอมฎอน นะครับดังนั้นนี่คือความประเสริฐถ้าเราอยากจะให้การงานของเรานะครับถูกหยิบยกขึ้นไปชั้นฟ้าจงมากด้วยกับการถือศีลอดในเดือนชะอ์บานซึ่งเป็นซุนนะห์และ Hadith ส่วนใหญ่ที่รายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงการที่ท่านนบีถือศีลอดจำนวนมากเนี่ย ล้วนแล้วเป็น Hadith ที่รายงานโดยอิหม่ามุลบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิม ในขณะที่ความประเสริฐ ที่มีเกิดขึ้นนะครับในเดือนชะอ์บานด้วยเช่นเดียวกันก็คือในค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน ความประเสริฐของนิศฟูชะอ์บานมี Hadith จำนวนมากที่รายงานถึงความประเสริฐของค่ำคืนดังกล่าว ถ้าหากว่าในปีนี้นี่นะครับก็คือตรงกับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่15เป็นค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน มี Hadith บทไหนบ้างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้รายงานถึงความประเสริฐของค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน Hadith บทแรก เป็น Hadith ที่มีความขัดแย้งมีทัศนะที่แตกต่างกันระหว่างผู้รู้อิสลามโดยเฉพาะผู้รู้ Hadith ว่า Hadith บทนี้เนี่ยเป็น Hadith ที่ฮัสซันใช้ได้หรือเป็น Hadith ที่อยู่ในระดับที่ฎออีฟเป็น Hadith ที่ใช้ไม่ได้ ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะ ลายัตตลิอุฟีไลลาตินนิศฟิมินชะอ์บานฟะยัฆฟิรุลิญะมีอิคัลกิฮิอิลลาลิมุชริกินเอามุชาฮิน แท้จริงแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงมองลงไปยังโลก นี้เนี่ยมองไปยังบ่าวของพระองค์ในค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน และพระองค์จะทำการอภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์ทุกคนทั้งหมดโดยเฉพาะบ่าวที่เป็นมุสลิมบ่าวที่เป็น มุมินที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกเว้นสองจำพวกด้วยกัน สองกลุ่มจำพวกที่เป็นมุสลิมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อภัยโทษในค่ำคืนนิศฟูชะอ์บานกลุ่มแรกก็คือมุชริก มุสลิมที่มีการชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในรูปแบบชิริกเล็กและก็ชิริกใหญ่ กลุ่มประเภทที่สองก็คือมุชาฮิน มุสลิมที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความบาดหมาง มีการโกรธเคืองซึ่งกันและกันระหว่างสองคนนี้นี่ถ้าหากว่าในค่ำคืนนี้นี่เขายังไม่คืนดีกัน ไม่ให้มาอัฟกันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ลบล้างความผิดของเขา Hadith บทนี้นี่นะครับ ผมได้มีโอกาสได้ติดตามว่ามีจำนวนซอฮาบะห์ทั้งหมดที่รายงาน Hadith สำนวนนี้จากท่านนบีร่วมกันทั้งหมดจำนวน10คนด้วยกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นมุอาซบินญะบัลในหนังสือซอฮีห์อิบนุฮิบบานท่านหญิงไอชะห์รายงาน Hadith บทนี้ด้วยในหนังสือซุนนะอัตติรมิซีอบูบักรอัสซิดดีกนะครับรายงาน Hadith นี้ด้วยเช่นเดียวกันในหนังสือมุสนัดอัลบัซซาร์ นะครับอบูมูซาอัชอารีอับดุลลาห์บินอัมรบินอาฟและซอฮาบะห์อีกประมาณ 5-6 คนรวมทั้งหมด10คน นักวิชาการ Hadith ได้ทำการวิเคราะห์ ศึกษาสายรายงานแต่ละบท Hadith ทั้งหมด10บทที่กล่าวถึงเรื่องราวดังกล่าวสำนวนดังกล่าวเนี่ยล้วนแล้วเป็น Hadith นะครับที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ซอฮีห์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ในขณะเดียวกันมี ผู้รู้บางส่วนที่ได้ตัดสิน Hadith บทนี้ว่าเป็น Hadith ที่ฮัสซัน ด้วยเหตุผลก็คือมันมีเส้นทางจำนวนมากจึงทำให้ Hadith บทนี้เนี่ยเลื่อนขั้น จากสถานะที่อ่อนกลายมาเป็นสถานะที่ฮัสซัน ดังนั้นพี่น้องครับถ้าหากว่าเรา ยึดทัศนะว่า Hadith บทนี้นี่ใช้ได้ นะครับ แต่ Hadith บทนี้เนื้อหาก็บ่งบอกถึงความประเสริฐที่มีอยู่เฉพาะในเดือน ในคืนนิศฟูชะอ์บานเท่านั้นเอง นะครับความประเสริฐก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างบาปความผิดของบ่าวมุสลิมทั้งหมดที่ไม่มีการตั้งชิริกและไม่มีความบาดหมางซึ่งกันและกัน แต่ถ้าหากว่าเราดูตัวบท Hadith บทนี้ไม่มีเลย นะครับที่ท่านนบีบอกว่ามีอามัลอิบาดัตใดที่เจาะจงให้ปฏิบัติในค่ำคืนนี้ และนี่ถือเป็น Hadith บทเดียวเท่านั้นที่คิดว่าน่าจะมีน้ำหนักและก็ใช้ได้มากที่สุดในบรรดา Hadith ที่มีการรายงานถึงความประเสริฐของนิศฟูชะอ์บาน มี Hadith ที่กล่าวถึงความประเสริฐของนิศฟูชะอ์บาน นะครับยกตัวอย่างเช่นอิซาบะกียนิศฟุนมินชะอ์บานฟะลาตะซูมู มีรายงานจากท่านนบีว่าเมื่อใดก็ตามที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งของเดือนชะอ์บานเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งหรือ15วันที่เหลือในเดือนชะอ์บานเนี่ยพวกเจ้าจงอย่าได้ถือศีลอดซึ่ง Hadith บทนี้อิหม่ามอะห์มัดบอกว่าเป็น Hadith ที่ฎออีฟไม่ถูกต้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น15วันที่เหลือเราสามารถถือศีลอดได้เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดเป็นจำนวนมากในเดือนชะอ์บาน คำว่าจำนวนมากแสดงว่ามันมีตั้งแต่ครึ่งต้นแรกของเดือนชะบานและก็ครึ่งสุดท้ายของเดือนชะบานด้วยเช่นเดียวกัน Hadith ที่มีการรายงานอีกในสุนันอิบนุมาญะห์ มีการรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอิซากานะต ไลละตุนนิศฟิมินชะบานฟะกูมูไลละฮาวะซูมูนะฮาระฮา มีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ถึงเดือนถึงนิศฟูชะบานเนี่ยมาถึงคืนนิศฟูชะบานเนี่ย สู่เจ้าพวกเจ้าจงลุกขึ้นมาละหมาดในค่ำคืนดังกล่าวและในช่วงเวลากลางวันพรุ่งนี้เนี่ยให้มีการถือศีลอดในช่วงเวลาของกลางวัน นะครับ Hadith บทนี้เป็น Hadith ที่อิหม่ามุลบุคอรีได้ตัดสินว่าเป็น Hadith ที่ฎออีฟไม่ถูกต้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม Hadith ที่4นะครับ มีรายงานบอกว่าใครก็ตามแต่ที่ละหมาด14รอกอะตในค่ำคืนนิศฟูชะบาน หลังจากที่เสร็จสิ้นจากการละหมาด14รอกอะตแล้วก็เขานั่งลงแล้วก็อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์14ครั้ง กุลฮุวัลลอฮ์14ครั้งกุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลัก14ครั้งกุลอะอูซุบิร็อบบินนาส14ครั้งอายะตุกุรซี14ครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นเขาอ่านอายะ ลกัดจาอะกุมรอซูลุมินอันฟุซิกุมอะซีซุนอะลัยฮิมาอานิตุม นะครับ ผลบุญเท่ากับการทำฮัจญ์มับรูร20ครั้ง เท่ากับการถือศีลอด20ปี ถ้าเขาถือศีลอดพรุ่งนี้นี่นิศฟูชะบานวันที่15ของเดือนชะบานเนี่ยผลบุญจะได้รับเท่ากับการถือศีลอด2ปีคือปีที่ผ่านมาและก็ปีถัดไป Hadith บทนี้รายงานโดยอัลอิมามุลบัยฮะกีในหนังสือชุอะบุลอีมาน และอิหม่ามบัยฮะกีเองก็ได้ตัดสิน Hadith บทนี้รายงานเองบันทึกเองและได้ตัดสินเองว่าเป็น Hadith ที่เมาฎูไม่ถูกต้องหรือเป็น Hadith ที่ปลอมจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีอีก Hadith จำนวนมากที่ได้รายงานในเรื่องราวความประเสริฐของนิศฟูชะบาน ใครก็ตามแต่ที่ละหมาดในค่ำคืนนิศฟูชะบาน100รอกอะต ในทุกรอกอะตเขาอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์และอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด10ครั้ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับทุกความต้องการฮาญะห์ของเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ทุกฮุรุฟในซูเราะตุกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดที่เขาอ่านเนี่ยทุกฮุรุฟ เขาจะได้รับหรือพบเจอในสวรรค์ข้างหน้าเนี่ย90ฮูรุนอีนนางสวรรค์ และจะมาพร้อมกับนางสวรรค์แต่ละนางเนี่ยเด็กน้อยจำนวน 1,000 คน นะครับหรือผลบุญของการอ่านกุลฮุวัลลอฮ์ในค่ำคืนดังกล่าวเท่ากับการตายชะฮีด70คน Hadith บทนี้รายงานโดยอัลอิหม่ามอิบนุลญาวซีในหนังสืออัลเมาดูอาตซึ่งเป็น Hadith ที่เมาดูไม่ถูกต้องจากท่านนบีหรือเป็น Hadith ปลอมนะครับจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีก Hadith บทหนึ่งใครก็ตามแต่ที่ละหมาด50รอกอะต ในค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับทุกความต้องการของเขา ถ้าหากว่าในลูฮ์มะห์ฟูซที่แล้วเขาถูกกำหนดว่าเป็นคนที่มีความทุกข์ในการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปลี่ยนให้เขาเป็นคนที่มีความสุขในการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ และจะมีการส่งมาลาอิกัตจำนวน 700,000 มาลาอิกัตไปยังเขา เพื่อที่จะทำการบันทึกความดีทั้งหมดที่เขาได้ปฏิบัติในค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน ซึ่ง Hadith บทนี้รายงานโดยอัลอิมามุซซะฮบี ในหนังสือมีซานุลอะติดาลซึ่งเป็น Hadith ที่เมาฎูนะครับไม่ถูกต้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน ใครก็ตามแต่ที่อ่านซูเราะห์กุลฮุวัลลอฮุอะฮัด 1,000 ครั้งในจำนวน100รอกะฮ์ที่เขาละหมาด จะไม่จากโลกนี้ไปยกเว้นจะมีมาลาอิกัตเข้ามาในฝันของเขาเนี่ยจำนวน100มาลาอิกัต30มาลาอิกัตจะแจ้งข่าวดีว่าเขานี่เป็นชาวสวรรค์30มาลาอิกัตจะแจ้งข่าวดีว่าเขานี่ได้รอดพ้นจากไฟนรก และ30มาลาอิกัตเนี่ยนะครับ จะทำให้เขาเนี่ย รอดพ้นจากความผิดบาปทั้งหมดและอีก10มาลาอิกัต นะครับจะทำหน้าที่เป็นปฏิปักษ์หรือศัตรูให้กับคนที่เป็นศัตรูของเขาในโลกดุนยานี้ เป็น Hadith ที่รายงานโดยอัลอิมามอิบนุลญาวซี นะครับในหนังสืออัลมอดูอาตเป็น Hadith ที่ไม่ถูกต้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน หะดีรินผู้ร่วมละหมาดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่าน ทั้งหมดที่อ่าน Hadith ไปเนี่ย Hadith ที่มีน้ำหนักมากที่สุดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดของเราทุกคนในค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน ตราบใดที่เราไม่มีบาปที่เป็นชิริกการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตราบใดที่เราไม่มีข้อครหาหรือมีความบาดหมางกับเพื่อนพี่น้องด้วยกัน นะครับถ้าเรายังไม่มาอาฟ ไม่คืนดีกัน ในค่ำคืนนี้เนี่ยซึ่งเป็นค่ำคืนนิศฟูชะอ์บานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อภัยโทษ Hadith บทนี้นี่อุลามะหลายท่านไม่ว่าจะเป็นเชคอัลบานี อิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาก็ได้กล่าวว่าต่อให้ Hadith บทนี้นี่ใช้ได้อยู่ในระดับที่ฮัสซันแต่ไม่มีการงานใดที่เจาะจงทั้งในรูปแบบ และจำนวนในค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน ใครก็ตามแต่ที่จะทำการอภัยโทษอิสติฆฟาร์เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษในค่ำคืนนี้จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺตะอาลากี่ครั้งก็ได้ขอไปเลยครับ ใครก็ตามแต่ที่จะลุกขึ้นมาละหมาดกิยามจำนวนกี่รอกาตที่เราไหวมีความสามารถจงลุกขึ้นละหมาด หรือใครก็ตามแต่ที่จะอ่านอัลกุรอานในค่ำคืนนี้จะอ่านซูเราะห์ใดก็ตามแต่ก็สามารถที่จะเลือกอ่านได้เลยไม่มีซูเราะห์เจาะจงให้อ่านในค่ำคืนนิศฟูชะอ์บาน แม้กระทั่งมีการกล่าวว่าในค่ำคืนนิศฟูชะอ์บานให้อ่านซูเราะตุยาซีน10 ครั้งแรกให้เนียดให้อัลเลาะห์ตะอาลาให้บารักให้ริสกี10 ครั้งที่สองให้เนียดว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้อายุที่ยืนยาวทั้งหมดเหล่านี้ไม่มี Hadith จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้กระทั่ง Hadith ที่ไม่ถูกต้องก็ตามไม่มีรายงานเลย นะครับดังนั้นผลบุญความประเสริฐที่เราจะได้รับถามว่าใครเป็นผู้ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดก็ตามที่ผลบุญการงานที่เราปฏิบัติเรารู้ว่ามาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงจำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานจากท่านนบี จาก Hadith ที่ซอฮีฮ์และก็จากอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอง ถ้าหากว่าเราจะพูดกันตรงๆเราไม่ได้มีเจตนาที่จะขัดขวางใคร ให้อิบาดัตในค่ำคืนนี้ แต่สิ่งที่เรา ต้องการและอยากจะบอกมากที่สุดก็คือแค่เราเป็นห่วงเท่านั้นเอง เราเป็นห่วงกลัวว่าการงานที่เราปฏิบัติแล้วนี่จะสูญเปล่าเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอามิละอามัลัน ไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดดุนรอวาฮุมุสลิม ใครก็ตามแต่ที่ปฏิบัติการงานหนึ่งซึ่งไม่ได้มี หลักฐานมาจากศาสนาเดิมนี้นี่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตอบรับ จะไม่ตอบรับ พี่น้องฮาดิรินผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่าน เป็นสิ่งที่น่าแปลก ถ้าเราสามารถที่จะรวบรวม Hadith ทั้งหมด ที่พูดถึงเกี่ยวกับเดือนชะบานไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดไม่ว่าจะเป็นการยกการงานขึ้นไปยังชั้นฟ้าไม่ว่าจะเป็นความประเสริฐที่พูดถึงเกี่ยวกับนิศฟูชะบาน แต่ Hadith ที่มีความถูกต้องที่สุดที่รายงานโดยอัลอิมามุลบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมเนี่ยก็คือ Hadith ที่เกี่ยวข้องกับการถือศีลอดของนบีที่มีจำนวนมากในเดือนนี้ ในขณะที่ความประเสริฐของเดือนชะบานเองไม่มีในหนังสือซอฮีฮ์บุคอรีมุสลิมแต่มีในหนังสืออื่นๆในขณะที่ความประเสริฐของเดือน ของนิศฟูชะบานเนี่ยไม่มีสัก Hadith เดียวที่รายงานในหนังสือ อัลอิมามอัลบุคอรีและก็อิหม่ามมุสลิมซึ่งสองหนังสือนี้เป็นหนังสือที่ถูกต้องที่สุดเป็นหนังสือ Hadith ที่ถูกต้องที่สุดรองจากคัมภีร์อัลกุรอาน แต่เหตุไฉนที่เรายังยึดมั่นในการที่จะปฏิบัติตาม Hadith ที่ไม่ถูกต้องที่ไม่มีรากฐานเดิมจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ Hadith ที่ยืนยันชัดเจนว่านบีนี่ถือศีลอดจำนวนมากไม่ใช่ถือศีลอดเฉพาะนิศฟูชะบานอย่างเดียวตั้งแต่ต้นเดือนชะบานจนกระทั่งท้ายเดือนชะบานนี่นบีถือศีลอดตลอดเป็นจำนวนมากไม่ใช่นิศฟูชะบานอย่างเดียว ต่อให้วันนิศฟูชะบานถ้าตรงกับวันจันทร์ก็เป็นวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอด ดังนั้นพี่น้องครับในค่ำคืนนี้มีความประเสริฐไหม ผมยังขอยืนยันว่ามีความประเสริฐแต่ Hadith บทเดียวที่รายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษ ค่ำคืนนี้ใครที่จะมีอิบาดัตใดมีการงานใดที่เราอยากจะทำทำไปเลยครับ ฟุรอดะตัวใครตัวมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำร่วมกัน ไม่มีมัจลิสที่จะต้องมานั่งกินมานั่งซิกรร่วมกันตัวใครตัวมันใครจะสามีคนไหนที่จะละหมาดจะทำอิบาดัตมุมไหนทำไปภรรยาจะทำอิบาดัตมุมไหนของบ้านก็ทำไปไม่จำเป็นต้องมามัสยิด เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังจะมองลงมายังเราและก็จะทำการ อภัยโทษให้แก่เรา แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าหากว่าเราถามว่าการลงมาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามายังชั้นฟ้าของแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะเดือนนิศฟูชะ คือนิศฟูชะบานอย่างเดียว แต่ถ้าว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงมายังชั้นฟ้าของแผ่นดินเนี่ย กุลละไลละทุกคืน แต่ Hadith ที่รายงานโดยอัลอิมามุลบุคอรียังซิลุลลอฮุตะบารักวะตะอาลาอิลาสมาอิดดุนยา ฟีกุลไลละตินฮีนะยัมฎีซุลุซุลไลล อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมายังชั้นฟ้าของแผ่นดินทุกคืนด้วยซ้ำไป และจะทำการอภัยโทษทุกคืนด้วยซ้ำไปบ่าวคนไหนที่กำลังขออภัยโทษฉันจะอภัยโทษบ่าวคนไหนที่ขออะไรต่อฉันฉันจะอัสตะญีบจะตอบรับดุอาของเขาบ่าวคนไหนที่ขออะไรก็ตามแต่จากฉันฉันจะมอบให้กับเขาตอบรับให้กับเขาทั้งหมดในสิ่งที่เขาขอทุกคืนในช่วงสุดท้ายของกลางคืนทุกคืนด้วยซ้ำไป นะครับ ฮะดีรินผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่าน ทั้งหมดเหล่านี้ที่เราพูดไปไม่ได้มีเจตนาที่จะขัดขวางแต่เป็นอามานะห์ เป็นอามานะห์เป็นความรับผิดชอบที่จะต้องมาอธิบายให้กับสังคมว่ามี Hadith ไหมที่รายงานถึงความประเสริฐของนิศฟูชะอ์บานมีจำนวนแค่นี้ แล้วสถานะมันถูกต้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่าเราก็ได้ชี้แจงไปแล้ว ซึ่งไม่ได้มาจากการตัดสินของใครคนใดคนหนึ่งแต่มาจากการตัดสินของบรรดาอิหม่าม บรรดาผู้รู้ในอดีตอัลอิมามุลบุคอรีอิหม่ามอะห์มัดพวกเขาเหล่านี้คืออุลามะ Hadith ผู้รู้ Hadith ที่ถูกยอมรับในประชาชาตินี้ แต่ถ้าหากว่ามีใครพี่น้องคนใดที่จะอ่านซูเราะห์ยาซีนอีก จะละหมาดเนี่ยนิศฟูชะอ์บานหรือจะทำอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ได้มีรากฐานจากอิสลามไม่มีรากฐานจากหลักฐานที่มาจาก Hadith ซอฮีห์ถูกต้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราไม่ได้บาดหมางเราไม่ได้โกรธเขาเราไม่ได้เกลียดเขา เพราะตราบใดที่เขายังคงเป็นพี่น้องกล่าวชะฮาดะห์วะอันนะฮาซิฮิอุมมะตุกุมอุมมะตัววาฮิดะห์เราก็ยังคงเป็นประชาชาติหนึ่งเดียวเราก็ยังคงรักพี่น้องที่มีความแตกต่างจากเราเช่นเดียวกันโดยที่ไม่มีความบาดหมางใดๆทั้งสิ้น นะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้รับความประเสริฐในค่ำคืนนี้ก็คือการได้รับอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم.
الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Hadirin ผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทุกท่านทุกอามัลอิบาดะห์ที่เราปฏิบัติในโลกดุนยานี้ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับก็ต่อเมื่อมันครบเงื่อนไขสองประการ ประการแรกเราปฏิบัติอิบาดะห์การงานดังกล่าวด้วยกับความบริสุทธิ์ใจที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีน ในขณะที่เงื่อนไขที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการงานของเราก็คือ การที่มันถูกต้องตามแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิบาดัตเป็นคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้ให้เราอิบาดัตวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน คำถามตัดไปที่เราจะต้องถามว่าในเมื่อเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมีคำสั่ง อื่นจากอัลลอฮฺตะอาลาไหมที่บอกว่าแล้วเราจะต้องอิบาดัตตามใคร อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนี ถ้าหากว่าเรารักอัลลอฮ์ เรารักจะเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ด้วยกับการอิบาดะห์ต่อพระองค์นี่จงปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมง่ายๆครับ แบบอย่างหนึ่งเดียวเท่านั้นเองอะลัยกุมบิซุนนะติวะซุนนะติคุลาฟาอิรรอชิดีน นะครับ อามัลอิบาดะห์ใดก็ตามแต่ที่มีรายงานถูกต้องจากท่านนบีปฏิบัติเลยครับ อย่ายึดติดกับการงานเดิมๆที่ไม่ได้มีหลักฐานรองรับจากศาสนาอิสลาม จงเป็นคนที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะแม้กระทั่งอัลอิมามุชชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเองในช่วงที่อยู่มะดีนะห์นี่อีกทัศนะหนึ่งแต่พอเดินทางไปเรียนต่อกับอาจารย์ที่เมืองอียิปต์ก็อีกทัศนะหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองตามหลักฐานที่ตัวเองได้เรียนและก็พบเจอ หากแม้นว่า30ปีที่แล้วเราปฏิบัติการงานตาม สังคมประเพณีหรือ นะครับตาม Hadith ที่มีรองรับแต่เป็น Hadith ที่ไม่ถูกต้องจากท่านนบีแต่ท้ายที่สุดวันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ฮิดายะฮ์แก่เราได้เรียนรู้ Hadith ที่ซอฮีฮ์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงมาปฏิบัติกับ Hadith ที่ถูกต้องจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่ ประสบความสำเร็จในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการงานของเราและเราจะไม่สูญเปล่าจากการเหน็ดเหนื่อย นะครับไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอด หรืออิบาดะห์ใดก็ตามแต่ที่เราทุ่มเทที่จะปฏิบัติเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัด กะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดวะบาริกอะลา وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم اصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم اهدي قومنا فإنهم لا يعلمون. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ومن فيروس كورونا يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.